เรามันหมดไปแล้วก่อน โอเคบัฟได้
ไม่ขึ้น
ขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
บัฟชายบัฟชายปกติก่อน
เอ้า ไม่ขึ้นเลยเหรอ
ขึ้น
ได้เดียวเออได้ขึ้นแล้วขึ้นเลย
บัฟบัฟตรงนี้บัฟตรงนี้ฮะ
ต้องมาใหม่
ไปค่อยๆดันค่อยๆดัน
ขึ้นอันหนึ่ง
มาแล้วด้านหน้ามาด้านหน้ามา ด้านหน้าเข้ามาบนบินนี้วนข้างบน
ต้องรันนะรันแรงนะ
หลังหลังหลัง หลังหลังตัดหลังอยู่นะเจ๊
โอเคสวย สวยซา สวยครับจับสวย อืมนั่นแหละ
เล่นใจเย็นนะ
ดันไปด้าน
มันตาหลัง
วีล่าเล่นชาย เศษ
ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ ไม่มีดัง
จับชายหน่อยจับชายโอเค มันรวมมันรวมตรงนี้มันอัดหน่อยอัดหน่อยอัดหน่อยมันรวมมันรวม
โอ้เจอเว็บไว้ให้ นานๆจะเห็น
มันเข้านะ
โอ้ยเฮียเล่นจับวิ
ช่วยระบุ
มันเข้าเด้อ
ลุกขึ้นมา
โอ้ยมันมาเสริม
โดนจับโดน
มันเสริมอ่ะ
ตรงนั้นข้างหลัง
เกิดมาเติม
จะเติมหยุดโพสแล้ว
เขาเล่นเซตอะไรกันทำไมเขาไม่ได้คิว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอัดหน้า
กูต้องปิงเหลืองกูต้องปิงเหลืองหน่อย
เอา buff ก่อน buff น่าจะหมดแล้ว buff เราจะหมด buff จะหมดถอยมาก่อนเอา buff ก่อน
เขาบัฟนะเขาบัฟ
รีบ buff รีบ buff โอเคไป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 มาแล้วเขาดันมาแล้ว
เขาไล่นี่หนึ่งคนสองคน กลุ่มแตกกลุ่มแตกโอเค
รถเกาะให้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 อยู่
เวล่าล้ม สวยบุ๊ท
โอ้ตายขอโทษเอาใหม่เดี๋ยวเดิน
เอ้ยจะน็อตเก็บสวยครับ
กำลังวิ่งไปเสริม
โอ้โหสี่คิวเลยเอาเรื่อง
ตรงที่อยู่ไหน
ตรงปิง
จับโดนจับโดน
ครับพี่
ดันมาหน้าดันมาหน้าเลย
หมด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 กำลังหมด
เขาอยู่ทางนี้สี่คนนะก็ลุมผมอยู่นะอ่ะโอเคเขากลับไปละ
เขากลับเขากลับถอยก่อนเราถอยก่อน
มาปิงเหลืองมาปิงเหลืองกลับกลับมาปิงเหลือง
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อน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 เพื่อนโอเคเพื่อนถอยมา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 
ถอยไปถอยไปถอยไป
เอาถอยมาด้านหลัง ถอยมา buff ด้านหลังก่อน buff เราจะหมด
แล้ว
โอเคไป
อ่าเขาไล่ผมอยู่สาม
พร้อมดันไปในสามสองหนึ่งดันขึ้นมา
โอเคเขาเริ่ม
stun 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 ไฟมา stun เข้ามา โอ้ยเหี้ยค้าง แม่งค้างตอนกูไฟอีกแล้วกู
ไม่นะบุ๊ท
เรือ
ไม่หลุดไม่หลุด
อุ๊ย
เติมหน้า ตายตายถอยมาถอยถอย
หน้าบ้านมันเกินไป เราหน้าบ้านมันเกินไปเลย
ถอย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 ออกมาตายหมด
ตายเราหน้าบ้านมันเกินไปตรงนั้นอ่ะ
ถอยมาถอยมา
ถอยยางถอยมากลับมากลับมา
เงามาแล้วลึกไปลึกไปเมื่อกี้
บัฟอ่ะบัฟอ่ะบัฟรีบัฟรีบัฟ
หนึ่งสองสามสามคนไล่ผมอยู่ในป่า
โอเค
พี่พึกกลับมาได้ไหมพี่
ได้
ไปเขาค่อยดัน
นี่เล่นได้อยู่มันไม่ได้ไล่สุด
โอเคโอเค
ดันเลยดันเลย
บูทเปิด
ตอนนี้ตรงกลางผมเปิดภายในสามสองหนึ่งเปิดแล้ว
ไม่ยอมออกไปเว้ย
หลังขวาเข้า ขวา
มันบีซิงอะไรวะพุ่งเข้าไปแล้วโดนซีซีใครก็ไม่รู้
อยู่ไหน
โอ้ยโดซา
อ่าจะบุกละ
ด้านขวาเยอะ ด้านขวาเยอะมาก ระวัง
โอ้ดูดโอเคหมดหมดหมดถอยก่อนเติมไหมรวมไหม
เขาอยู่ตรงนี้
ช่วยช่วยช่วยเราจะเอาเกียร์นี่แม่งมีค่าเอาใหม่เอาใหม่เราชายบัฟชายใหม่รีบัฟ
เขาขึ้นบัฟแล้วเขาขึ้นบัฟแล้ว
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เล่นถนนดีกว่าปะไม่ต้อง
เขาดันมาเขาดันมา
ดัน
จับจับ
ข้างหลังตัวนึง
ตัดสามตัดสามจุด
ดันขึ้นไปดันไปต่อดันไปต่อดันขึ้นมาดันขึ้นมาต่อข้างล่างถอยถอยลงมา
ถอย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 
ถอยลงมาหาปิ้งเหลืองหน่อย
ไปเดอร์
ถอยลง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 มิติกแม่งไล่ปล่อยปล่อยมาไล่ปล่อยมาไล่
ลงนี้ลงนี้กูขึ้นมาเดินดันมาหน่อยดันมาหน่อย
เราเพื่อนด้านหลังก่อน
โอเค
กูเขาอยู่บนเขานะ
เขาเขา
มามันยังมาแล้วไปไปไป
เขากรุ๊ปอยู่เขาจุบอยู่ไปไปไปต่อไปต่อเขาได้แล้วเขาได้แล้ว
รันออกข้างไปข้างหลังเรา
จับโดนจับโดนจับโอ้มันวี
มัน debuff มัน debuff นี่หว่าที่กรุ๊ปเรา
โอ้ตรงกลางเต็มเลย ระวังระวัง
ถอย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 เพื่อนเราตายถอยรวม มันบาร์ชีพนี่หว่าถอยมันนะมันบาร์ชีพอยู่เราบาร์ชีพมันหมด
ดันขึ้นมาหน่อย
เราเพื่อนแป๊บนึงเราเพื่อนโอเคพร้อมได้มาละ
ดันขึ้นบนเขา
โอ้ยเทียบกดค้าได้หัว
ชาย debuff ชายตีกอง
มันเข้าหลัง น่าจะล้วง
ผมพบมาได้หมดชายมัน debuff นี่หว่าระวังผมปุ๊บหน้าผมปุ๊บหน้าเรื่อยเลยครับ เก็บเก็บเก็บคนเก็บคนยังหนีไม่หมด พอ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 
กลับมากลับมาเยอะไป
แล้วกระจาย
ปิงเหลืองอะไม่ต้องปิงเหลือง
ไป รวมสามแยกรวมสามแยก
ดึงกลับดึงกลับกับบัฟก่อน
หมดยัง
ค่อยๆเข้า
มาหมดแล้ว
โอเค
โอเค
เข้าแล้ว
มันมามันมา ไปไปไป
ไปเลยดันเลย
อ้อมนะมันอ้อมนะ
มันอ้อมมาแล้วมันอ้อมมาแล้ว
ตัดได้หนึ่ง
ไอ้เชี่ยทำไม
มันเจ็บ แม่งดูดดีจังวะ
หลังหลัง
ไปไล่คนเหลือรัน
โอ้โอ้ชายจะชายจะตาย
มีกองข้างหน้านิดนึงข้างหลังแนทข้างหลังแนทช่วยหน่อยมันจะตายแล้วนิดนึงมันช็อตอยู่มันช็อตอยู่กลับมาเอาหน่อย
ตายตาย
โอเค
เนี่ยตรงเนี้ย
ข้างหน้าเข้าเต็มเลยระวังนะ ถอยหน่อยถอยหน่อยเยอะเยอะเยอะ
ถอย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 
เยอะสามแยกเยอะมากถอยถอยหน่อยถอยหน่อย
ดึงถอยยาวดึงถอยยาว
ไม่ทัน
ถอยยาวบัฟก่อนบัฟแล้วหมด
เพื่อนหายหมดเลยตาย
ถอยถอยยาวถอยยาวหน้าบ้านเลยมาหน้าบ้านบัฟแล้วหมดแล้ว เล่นหนึ่งนาทีอ่ะถ้าจะชนต้องชนแค่หนึ่งนาทีชนยาวไม่ได้ รอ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  บัฟบัฟมันมาแค่นี้
เข้ามาหลังนะ
มาคนเดียวเลยเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เขาเข้าแล้วเขาเข้า
เข้าสามสามคนนี้
อ่ามี เอวาเหี้ยกดปี
อืม
เอาไปหยอก
เนวา
หมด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 
หยอกแล้ววิ่ง
นู่นนู่นนู่นไม่หมดไม่หมด สามสี่ตัว
เมวาเติมทีหลัง อ่ะ โอเคสวย
ถ่ายลมนะ
เสร็จ
หมดแล้วหมดแล้ว ล่อชายมันหน่อย ไปตัดหลังมันหน่อยตัดหลังมันก่อน ตัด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  ถอย
กรุบกรุบกลับมาปิงเหลืองปิงเหลืองกลับมาปิงเหลือง
เราพบกันตรงนู้นนะ
เขาตัดหลังนะ
ไอ้เหี้ยไม่สนใจกูเลยวิ่งไปนู่น
มาเลยเต็มแล้วเต็มแล้ว
โอ้โห
วีออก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 
ไม่สนใจดิ
ตีร้อย
วีวี วีออกมารวม
มันตีร้อยใส่มันตีร้อยใส่
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยข้างหลังข้างหลัง
โซนโซนโซน
ช่วยเพื่อนหน่อยลูก
อุ้ยกูซาแรงยัง
ตาปักลูก
ตาแตกหมด
ต้องตาปักต้องตาปักโอ้ยไม่ตาย
เติมสามแยกเติมสามแยก ไปเติมสามแยกเติมสามแยกเคลียร์สามแยก
เยอะนะกองแนวหลังโดนเยอะนะ หลังไอ้ของเราอ่ะ
โอ้ โอเค
ไปไปไปเพิ่มเลือดก่อน rebuff ก่อน
กดแล้ว
rebuff rebuff โอเค ไป
บนฟ้าบนฟ้า
ดัน
รันรันบินมาระวัง
ไม่เป็นไรบินแค่บินโฉบไปเฉย
ใจเย็นนะเราขาดอีกไม่กี่แต้มเองใจเย็น โอ้ยข้างหลัง รถเกาะ
โอ๊ยเลนเจอร์จับ
จับชายโดนจับชายโดน
ตายมันไม่
ลงลงพันพันอยู่พันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ๊ยตายแค่นี้เนี่ย โอ้
คิดว่าปาร์ตี้เหลือสองนาที
เชี่ยมันวี ไม่วีหมดเลย
สวยพี่ เอาได้ข้างหลังพี่ข้างขวา
สวยสวย
คือผมเหลือหนึ่ง
ไปไปไป
ดันขึ้นมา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 
กำลังไปกำลังไปลงปิง
มันปุ๊บละ
มันรวมมันกรุ๊ป ตัดหลังแล้วเลือดน้อยเลือดน้อยมันโซนเลือดน้อยอยู่
โอ้ยเหี้ยตัดตัด
อืมโดนแล้ววะ
โอ้ยช่วยข้างหน้าเอ้ยลุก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  ข้างหลังตัวนึง
เขาโซนแตกนะไล่เขาไล่รันเราอยู่สองคนสามคน
โซนแตกถอยโซนก่อนโซน
มาปิงเหลืองนะกลับมาปิงเหลือง
เราเราขาดเราขาดเก้าตัวเราขาดแค่เก้าตัว
เราโซนก่อน
โอเค
เดี๋ยวเขาเริ่ม
buff หมด buff หมด
เขากรุ๊ปกันตรงนี้
buff หมดแล้ว buff หมดแล้วรวมโซน
รวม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 มีใครยังไม่ถึงไหม
ถึงแล้วถึงแล้วเอาเลย
เขากดเขาขึ้นวับแล้ว
ขึ้นขึ้นขึ้นตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
เอาแล้ว
เออล้ม
ชิ้นหนีเก่งจังจังวะ
มันติด
จับให้พี่
เหลือเลนเจอร์โอเคเลนเจอร์ตาย
เอ้ามันทิ้งไปไหนวะ
มันมันถมกรุ๊ปเหรอ
หายไป
ของกูแล้วของ
โอ้ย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 
มันโถมกรุ๊ปหลักอ่ะ
วันนี้วีซิงมันเยอะจังวะ
อุ้ย
ลิงถอยลิงถอย
ชาโคตรแรง
ตายเยอะถอย อย่ารีบอย่ารีบ หกสิบเอง ไปดันมา
เข้ามาแล้ว
จับโดน
ช่วยช่วย
เรียบร้อย
โอ้เหือขับฆ่ามันฆ่ามัน
เดี๋ยวอีกห้าตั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 ว
ได้
ตัวนึงเก็บแม่งทีละตัวนี่แหละ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เก็บตรงนี้เก็บโซนนี้โอ้ยเครียดสตัน
ข้างหน้าข้างหน้า
โอ้ยเฮ้ยไม่สตันอะไรบอดต้องเดินไปสตัน
ไม่ขึ้นเขาได้ไหมไม่ขึ้นเขาได้ไหมเพราะตัวโดนอ้อมจากถนนประจำเลย
อ่ะถอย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 ใจเย็น
ไอ้ที่นี่แม่ง ให้แต่ผมอยู่
ดึงมาดึงกันมา
ตัว
เพื่อน
โอเคอีกสองตัวอีกสองตัว
สองตัว
เอ้า
แล้วเราที่เราทำกัน
หยุดเป็นโซนนั่นน่ะ
คุณวุฒิอย่าเข้าตัดเลยเลยเขาดังเข้าไปเลยดังเข้าไปเลยเขาตัดเลยเขาตัดเลย
ที่คนปุ๊บ
หลังตัวนึงระวัง
โอเค ตาเจมส์สวยมากครับผม
อาชีพขาแข็งจังวะ
ตัวหนึ่ง ฮึบ ตัวเดียว
โอ้แม่งหนีโอ้โห
หนึ่งตัว
ตัวเดียวโอ้โหมันหนี
หนีสุด
ตัวเดียวตัวเดียว
ยี่นี่แม่งหนีที่อะไรแม่งอ่ะ
ไม่ ไม่ว่าหนีสุดตีน
มันดี
เฮ้ยเรนเจอร์มาช่วยผมด้วยสวยครับ
อ่ะ
ล้มล้มล้ม
ขอบคุณครับ
สวยครบแล้ว
ตาย